มาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งค่ะ ทุ่งนาลาวัลย์ คุณย่าสิพาไปเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่าใส่ตีนไก่ค่ะ สิแซ่บหรือบ่แซ่บจั่งใดมาเบิ่งกันค่ะ มาค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องทุ่งนาลาวัลย์ มื้อนี้นะคะ คุณย่าสิพามาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะคะ ซึ่งมีส่วนผสมมากมายหลายอย่าง มีแต่แนวเป็นตาแซ่บทั้งนั้นค่ะ มาเบิ่งกันเด้อค่ะ ส่วนประกอบอันแรกนี่ก็คือ คุณย่าสิใส่ปลาค่อเนาะค่ะเนาะ ปลาค่อหรือภาษาไทยเพิ่นเอิ้นปลาช่อนเนาะ แล้วก็มีตีนไก่นะคะ กับลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็มีผัก ขนมจีน อันนี้นะคะ เครื่องหอม เครื่องเทศนะคะ ก็จะมีข่า มีหอม มีกระเทียม มีพริกจินดา แล้วก็มีพริกเม็ดใหญ่เนาะค่ะ แล้วก็มีตะไคร้ มีกระชาย ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ซอยให้เฮากินแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พริกพวกนี้บ่เผ็ดดอกค่ะ เพราะว่าคุณย่าสิเฮ็ดเอาสีสันซื่อๆ ให้มันน้ำสีแดงๆ เนาะค่ะเนาะ อันดับแรกเนาะค่ะ คุณย่าก็สิต้มตีนไก่ไว้ซะก่อน เพราะว่าย้านมันบ่เปื่อยนะคะ ต้องต้มเพิ่นก่อนนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็เติมเกลือนิดนึงเนาะค่ะ พอใส่เกลือแล้วก็ใส่ตะไคร้ทุบเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่ให้ตีนไก่เพิ่นหอมๆ นะคะ บ่ได้เหม็นกลิ่นคาวนะคะ ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ เพื่อเวลาต้มความหอมสิได้ซึมซับเข้าไปในตีนไก่ของเฮานะคะ เฮาก็สิต้มไว้จั่งซี้ประมาณ 30-40 นาที เพื่อให้ตีนไก่เพิ่นเปื่อยนุ่มๆ ขั้นตอนต่อมาเนาะค่ะ นี่ก็สิใส่เครื่องเทศหรือว่าเครื่องหอมนี่ลงไป แต่ก่อนอันดับแรกเฮาก็ใส่เกลือเข้าไปก่อนคือเก่าค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ เครื่องหอมที่เฮาเตรียมไว้ บัดนี้เฮาก็ใส่ปลาเฮาลงไปต้มใส่กันเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ แล้วเฮาก็สิเติมปลาร้านิดนึง ประมาณนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮาก็สิต้มไปเรื่อยๆ จนปลาเพิ่นเปื่อย ปลาเพิ่นสุกนะคะ เฮาก็จั่งสิตักออกขึ้นมาตำ ทั้งเครื่องเทศและปลา แต่ว่าแยกกันตำนะคะ อันเวลาที่เราต้มเนาะค่ะเนาะสิโดนสินานจังใดก็ขึ้นอยู่กับปลาว่ามันสุกแล้วมันเปื่อยส่ำใดมันกำหนดบ่ได้เนาะค่ะบางคนคันใส่ปลาตัวเล็กคือยังปลาทูปลานิ่นนี่ก็สิต้มประมาณ15นาทีอันนี้เพิ่นเป็นปลาช่อนเนาะค่ะตัวใหญ่เติบ ตัวละเกือบประมาณกิโลเนาะค่ะก็สินานแน่อาจจะประมาณสัก20นาทีนะคะเอาละค่ะบัดนี้ปลาเฮาก็เปื่อยได้เต็มที่แล้วค่ะสุกแล้วนะคุณย่าก็สิตักปลาออกนะคะ ตักปลาออกไปพักไว้ให้มันเย็นแล้วมาปรุงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ตักปลาออกไปพักไว้ให้เพิ่นเย็นซะก่อน พวกนี้ทั้งหมดนี่คุณย่าก็สิเอาไปตำเป็น พริกแกงเนาะค่ะเนาะ เอาไปตำร่วมกัน แต่น้ำนี้เราก็เอาไว้คือเก่าเด้อค่ะ เพราะมันเป็นน้ำซุปเนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงที่เราต้ม ใส่กันกับปลาแล้วเดือดแล้วเปื่อยแล้วนะคะคุณย่าก็สิมาโขลกร่วมกันหรือว่าตำร่วมกันให้แหลก เพื่อที่จะเป็นพริกแกงเอาไปไว้ปรุง ขั้นต่อไปเนาะค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใดถนัดปั่นก็ปั่นนะคะผู้ใดถนัดตำก็ตำแต่คุณย่า ถนัดตำค่ะ แหลกพอประมาณแล้วเนาะค่ะเนาะเอาส่ำนี้แหละบ่แหลกหลาย ก็แหลกเติบ บางคนเพิ่นก็สิตำใส่กันโลด ระหว่างพริกแกงกับปลาแต่คุณย่าสิแยกตำเพราะว่ามันอาจจะหลายแหน่จักหน่อย ปลาที่เราต้มเปื่อยแล้วนะคะเราก็ทิ้งไว้ให้มันเย็น หลังจากเราเอาก้างออกเบิดแล้วเนาะค่ะบัดนี้คุณย่าก็สิตำเนื้อปลา ตำให้มันนุ่มๆไปมันจะฟูค่ะเวลาเฮ็ด ใส่แกงใส่เครื่องหยัง ปลานี่หลักวิธีการของมันคือถ้าเราตำมันจะฟูนะคะ บางคนเพิ่นเอาไปปั่นเขาบอกว่ามันบ่ค่อยฟู แต่การที่เราตำมันจะเฮ็ดให้เนื้อมันนุ่มทุบเนื้อให้มันนุ่ม เวลาจะเฮ็ดให้นวลอุ่ยปุย เป็นตาแซ่บนะคะ โดยเฉพาะเนื้อปลาค่อ มันจะฟูนุ่มอร่อย นี่เนาะค่ะพริกแกงที่คุณย่าตำไว้นะคะตำแล้วเรียบร้อยบัดนี้เราก็จะเอาพริกแกง มาผัดใส่กันกับ เนื้อปลาที่เราตำแล้วนะคะ อันนี้คือเนื้อปลาที่คุณย่าตำไว้เนาะค่ะเราก็จะเอามาผัดใส่กัน แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะค่ะ บัดนี้เราก็เติมน้ำซุปเนาะค่ะที่เราเตรียมมาจากการต้ม ครั้งแรกนะคะที่เราต้มเตรียมไว้ ให้เพิ่นเดือดจักหน่อยเราก็สิปรุงรสนะคะ พอมันเริ่มเดือดนะคะก็มีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะก็เติมเกลือจักหน่อยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ชิมเบิ่งแล้วบ่ค่อยนัวนะคะ เติมเกลือ เติมน้ำปลาร้าอีก ช้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ประมาณนี้ นะคะ ชูรสค่ะ1ช้อน นิดๆ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนะคะตัดให้มันเกิดรสชาติดีขึ้นนะคะ นิดนึง เดือดอีกทีเราก็จะเติม ตีนไก่ค่ะบัดนี้ค่ะมันเดือดอีกเทื่อนึงก็เติมตีนไก่แล้วก็ ลูกชิ้นแล้วก็โรยหน้าด้วยผักต้นหอมและใบมะกรูด ก็แซ่บแล้วค่ะตอนนี้ค่ะพอเดือดแล้วเราก็เอาตีนไก่ลงไปเลยค่ะ ยามันกระเด็นใส่กับของค่ะลูกชิ้น คุย เอาละค่ะพี่น้องขั้นสุดท้ายแล้วค่ะแซ่บแล้วอันเหลือแต่ โรยหน้าด้วยต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูด นะคะใบมะกรูดฉีกนะคะ ก็จะเฮ็ดให้สีสันสวยงามน่ากินกินก็จะหอมขึ้นมาอีกเนาะค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะปัตตานีเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยาป่าตีนไก่ใส่ลูกชิ้นนำ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะค่ะเบิ่งเด้อค่ะ ตีนไก่ น้ำยาข้นๆมีลูกชิ้นนำ หอมๆอร่อยค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องแล้วล่ะค่ะบัดนี้พร้อมกินแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำยาป่าตีนไก่ ใส่ลูกชิ้นปลา แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมากินนำกันแล้วแล้วค่ะ ค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันแล้วล่ะค่ะ น้ำยาป่าตีนไก่ใส่ลูกชิ้นนำแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องชื่นชอบพอใจจังได้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับทุ่งนาลาวัลย์แหน่เป็นกำลังใจให้กับคุณย่าสิพยายามสร้างคลิปดีๆมีสาระมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปค่ะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ ค่ะ ขอโตเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ